สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แย่แล้วโดนฝนถล่มแน่นอนเลยวันนี้ ดูครับมืดตึ๊บมาเลยนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ เพราะว่า ผู้ชมในการรับชมคลิปนะ แต่ละคลิปนะครับโอ้ยอดผู้ ผู้ชมนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามเยอะมากเลยนะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะส่วนใครที่กดแล้วก็ช่วยกดแชร์กดถูกใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะ จะเป็นการดีมากเลยอุ้ยขึ้นมาไหวมัวแต่คุย วันนี้ก็สายล่องครับสายล่อง ชิลจัดครับนอนครึ่งวันนะตื่นมาเที่ยงวิ่งงานนะ ผมคนเดียวนะ ตื่นมาเที่ยงครับวิ่งงาน วิ่งไกลครับวันนี้วิ่งไกลมากๆเลย ดินก็จะหมดแล้วนะครับ ดินก็จะหมดฝนก็จะถล่ม วิ่งไกลมากครับวันนี้วิ่งนน ประมาณ ขาละห้าโลได้นะครับแต่มันต้องวิ่งในหมู่บ้านเนาะทางมันก็จะเป็นทางลัดป่าลัดเขา ลัดหมู่บ้านนะครับวิ่งเร็วไม่ได้ ไม่น่าจะทันนะอีกเที่ยวหนึ่งฝนน่าจะถล่มก่อนนะครับน่าจะเข้าบ่อไม่ได้นะ ต้องขออภัยในความกล้องสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าวิ่งทาง คอนกรีต ใช้มือถือกล้องนะครับไม่ได้ใช้ ตัวจับกระจกนะ มันก็จะโยกโยกตาม จังหวะรถจังหวะคนนิดนึง โอ้ยฝนก็มาเร็ว แต่มาก็ดีครับ จะได้ลดฝุ่น บ้างโอ้ยฝุ่นรู้สึกจะ หนักหนาสาหัสซะเหลือเกิน อากาศก็ร้อนครับ เอ้ยมาดูดน้ำเปิดน้ำอะไรตอนนี้วะ เอาไม้มาใส่ก็จักมีตะปูหรือไม่ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่เทครับ ขออนุญาต ใช้ความเร็วนิดนึง รู้สึกว่าจะไม่ทันฝนนะครับแต่ที่เทเราไม่มีปัญหานะ ที่เทเราเป็น เทบนทางเลยนะครับเทบนลาดยาง เทอยู่ขอบลาดยางนะครับ มุดไปมุดมาเกือบถึงที่เทแล้วครับ <coughs> ช่วงนี้เราก็รู้สึกจะ ทำงานอยู่แต่ในป่าในดงนะครับมุดป่านะ กระแสบางฝุ่นดังเกินนะไม่กล้าวิ่งออกหมู่บ้าน <coughs> จะวิ่งอยู่แต่ในป่านะครับช่วงนี้ ไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกเลย ใกล้ถึงที่เทแล้วครับ ที่ไหนฝน ที่ไหนฝนจะตกบ้างครับวันนี้วันที่แปดเมษายนนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ที่นี่ ยังไม่ตกนะครับยังไม่ตกแต่เมฆ มามืดครึ้มครับน่าจะตกนะ ใช้คำว่าน่าจะนะครับ ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะตกหรือเปล่านะเพราะว่าปกติก็มืดมาครับแต่ไม่ตก สงสัยแม่แรงเยอะครับ แม่แรงเยอะนะฝนไม่กล้าตก นี่ครับที่เทของเราอยู่ด้านหน้านี่เลย นะครับ พนักงานแจกตัวนี้หน้าคุ้นๆนะ เนี่ย พนักงานแจกตัวหน้าคุ้นๆนะครับ เอ่อเอากี่เที่ยวครับตรงนี้ เอากี่เที่ยวครับตรงนี้
หลายเที่ยว
เอาหลายเที่ยวครับเททำอะไรครับเนี่ย
เททางมันสุด
อ๋อทางมันสุด ทางลาดยางนะมันสุดเรา โอ้ใครมา ขโมยตัวเรามาแจกตัวเนี่ย เลยตกด้วย เลยเลยก็ตกไปในคลองด้วย โอ้ แถมให้นิดนึง ผมใจดีครับชอบแถม
จะรอดไหมพี่ต้อม
ฮะ
เดี๋ยวฝากโทรศัพท์เก็บกระรถเรือ
เอามา
อันตราย
เรากลัวฟ้าครับ ดูครับมามืดแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู มาแบบดำมืดมาเลยนะครับ น่าจะตกนะครับวันนี้ไม่น่ารอด
สีทนได้
ตกไหมเนี่ย ไอ้ครับ <coughs> ไม่น่าทันในเที่ยวหนึ่งเนี่ยดูไปแล้ว ดูดิ เทเรียบร้อยครับ พร้อมเดินทางกลับบ่อไปเอาดินอีกหนึ่งเที่ยวไม่น่าจะทัน ถ้าไม่ทันก็ ใครรับเราไปด้วยโอ้โหฟ้าแลบแล้ว เราเนี่ยไม่ใส่ตัวผมหรือเปล่าวะ ตกแน่นอนครับวันนี้ ไม่น่ารอดนะดูสถานการณ์ไปแล้ว มาแล้วครับรถคู่ผัวเมียนะเมียนำหน้าครับผัวตามหลังครับ เอาเมียนำมาแล้วครับเมียนำมาแล้วผัวยังตามมาอยู่ติดๆนะผัวยังตามมาติดๆเมียแสงมาแล้วเมียไปแล้วครับเมียไปก่อนแล้ว สำหรับผัวก็ยังหาเนิบเนิบผัวยังตามเมียมาเนิบเนิบนะตามไม่ห่างเลยนะผัวเมียหายนะ ไปแล้วครับผม ผัวต้องตามเมียนะผัวต้องตามเมียนะผัวนำเมียไม่ได้นะเมียโกรธนะ คู่นี้นี่ยังไงไม่รู้ ผัวต้องตามเมียนะผัวนำเมียไม่ได้เมียโกรธนะ งานเข้าเลยนะถ้าผัวนำเมียนะ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ครับฝากคนละหนึ่ง subscribe นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย